ดวงรายปักษ์หลังในเดือนมีนาคมนี้ของชาวราศีเมษในเรื่องของการงานของชาวราศีเมษในปักหลังนี้ช่วงนี้คุณค่อนข้างจะทำงานแบบสุขกายสบายใจแต่อาจจะต้องใช้ความคิดบ้างในการดำเนินงานทางด้านการงานและธุรกิจอาจจะมีความคิดเห็นขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือกับผู้บังคับบัญชาอยู่บ้างแต่ทั้งนี้ด้วยความสามารถและสติปัญญาของคุณคุณก็จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคในเรื่องของการงานในช่วงปักหลังนี้ไปได้ด้วยดีและคุณก็จะมีความรู้สึกว่าคุณแฮปปี้กับความสำเร็จของงานที่เกิดขึ้นในเรื่องของการเงินสำหรับชาวราศีเมษในปักหลังนี้คุณค่อนข้างจะใช้จ่ายเกี่ยวกับความสุขส่วนหรือความสุขของคนในครอบครัวหรือแม้กระทั่งคนรักของคุณคุณจะใช้จ่ายตามใจตัวเองค่อนข้างมากแต่หากคุณได้มีการวางแผนระมัดระวังคิดไตร่ตรองไม่ให้สุรุ่ยสุร่ายจนเกินไปการเงินของคุณก็จะไม่ค่อยมีการติดขัดมากสักเท่าไหร่นักในช่วงปักหลังนี้ในด้านของความรักของคุณสำหรับคนที่มีคู่แล้วช่วงนี้คุณอาจจะตามใจตนเองมากเกินไปสักหน่อยทำให้คุณมีความคิดเห็นขัดแย้งกับคนที่อยู่ข้างตัวคุณหรือคู่ของคุณในช่วงนี้ทั้งนี้คุณก็อาจจะต้องพินิจพิจารณาบ้างว่าคุณเอาใจตัวเองมากเกินไปหรือเปล่าเพราะหลายๆอย่างคุณค่อนข้างจะมีความคิดเห็นขัดแย้งกับคู่ของคุณมากพอสมควรถ้าหากปรับความเข้าใจกันจูนกันได้ก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีส่วนคนที่เป็นคนโสดช่วงนี้คุณอาจจะหาความสุขใส่ตัวค่อนข้างมากอาจจะเที่ยวเตะกับตัวเองค่อนข้างสูงคุณอาจจะใช้ระยะเวลาในการไต่ตองดูคนค่อนข้างนานคุณอาจจะยังไม่ค่อยที่จะรีบร้อนในการเลือกคนที่จะเข้ามาเป็นคู่ชีวิตของคุณหรือเป็นแฟนของคุณคุณค่อนข้างจะใช้ความคิดในการคัดสรรและเลือกมากเลยทีเดียวซึ่งเป็นการดีสำหรับคุณเองในการค้นหาคนที่เหมาะสมกับตัวคุณ